ไล่ไปไล่ไป เอาเลย นักแตกแล้ว เอา แรงที่หาย หกลังแดก โอ้ โหอย่าว่าอาหกธรรมดาไม่ธรรมดาเลยอาหก อาหกนั่งแดกเลย <laughs> ประมาณเกียร์สองเกียร์สามน่าจะเกียร์สามว่ะผมว่าสับสามไปเลย อาหกนั่งแดกเลย <laughs> เรดเดอร์กู โอ้ตามไม่ทัน โอ้ห้าศูนย์ตามไม่ทัน <laughs> โอ้ ประมาณสามอ่ะผมว่าสับสามเนี่ย อาหกไม่ไปเลย อาหกนั่งแดกนะครับเกียร์สาม <laughs> ไอหกห้าศูนย์ตามมาไม่ทันเลยต้นไม่ไหว นี่เอาเลย อาหกนั่งแดกเลย
กินขาดวะ
ซับสามไปเลยอาหก อาหกซับสามไปเลย เกียร์สามซับสามแซงนางแซงเลย <laughs> หกห้าศูนย์ตามข้างหลังตามกับท่านเว้ย
หาศูนย์กับท่าน เลือกกับท่าน เกียร์ได้ปะ